I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.
สวัสดีงับน้องๆพี่ๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ Pinkie pie นะงับว่า Pinkie pie นั้นมีอะไรแล้วเป็นยังไงบ้างถ้าพร้อมแล้วเราขอคนละหนึ่งไลน์ติดตามด้วยนะเป็นการขอบพระคุณมากงับ Pinkie pie เป็นหนึ่งในตัวละครหลักเธอเป็น Earth Pony เธออาศัยและทำงานอยู่ที่ Sugar Cube Corner ซึ่งเป็นร้านทำขนมหวานของคุณและคุณนายเค้ก เป็นโพนี่ที่มีชีวิตชีวากระตือรือร้น มีความสุขพูดเก่ง สนุกสนาน รักที่จะหัวเราะแต่สำคัญคือในบรรดาตัวละครทั้งหมดเธอมีนิสัยรั่วมากที่สุดอีกด้วย เธอยังมีสัตว์เลี้ยงเป็นจระเข้ที่ไม่มีฟันชื่อ กัมมี่แถมเธอก็รักกัมมี่มาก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 ด้วย ในเนื้อเรื่องหลักนั้น Pinkie pie เป็นตัวแทนธาตุแห่งเอกภาพ หรือปรองดองก็ได้ ตัวแทนแห่งเสียงหัวเราะ เพราะว่าเธอชื่นชอบที่จะทำให้ทุกคนเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ และเธอจะเป็นเจ้าแม่ในการจัดงานปาร์ตี้ต่างในเมืองโพนี่วิลอีกด้วย นอกจากนี้เธอมีความสามารถในการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงอย่างไม่น่าเชื่อ และน่าจะเป็นหนึ่งในม้าทำงานไม่กี่ตัวที่สามารถไล่ตามเรนโบว์แดชทัน เธอจะมีอุปกรณ์ต่างๆเอาไว้ในการจัดงานปาร์ตี้เตรียมเอาไว้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นริบบิ้น บัตรเชิญ ปืนใหญ่ที่อัดริบบิ้นเอาไว้รวมไปถึงกระดาษห่อของขวัญและโบเต็มไปหมด ด้วยการที่เธอมีนิสัย hyper และอยู่ไม่นิ่งตลอดเวลา บางครั้งก็สร้างความรำคาญให้กับเพื่อนๆ โดยเฉพาะบางสถานการณ์ที่เธอไม่รู้วิธีในการสื่อสาร บางครั้งเธอจะมีความกังวลเกินเหตุในเรื่องที่ไม่ค่อยมีเหตุผล แต่สุดท้ายความใจกว้างของเธอที่ทำให้เพื่อนๆของเธอให้การยอมรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเกิดเรื่องทุกข์ใจ เธอก็พร้อมที่จะมาเป็นเพื่อนช่วยบรรเทาความทุกข์และสร้างรอยยิ้มให้แทน เธอมีความสามารถติดตัวอีกอย่างเรียกว่า Pinkie Sense ซึ่งเมื่อใดก็ตามที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเธอมี อาการของ Pinkie Sense อาการแปลกๆก็จะเกิดเรื่องอะไรบางอย่างออกมาทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดี เช่นท่าหางสั่นหมายถึงจะมีอะไรตกลงมาซึ่งเธอไม่สามารถควบคุมอาการเหล่านี้ได้และมักจะเกิดขึ้นเอง โดยม้าทุกตัวในโพนี่วิลจะรู้หมดยกเว้นทไวไลท์และสไปไคในช่วงแรกๆที่เพิ่งเข้ามาทีหลัง แต่เดิมทีนั้นเธอไม่ได้อาศัยอยู่ในเมืองโพนี่วิลแต่แรก เธออาศัยอยู่อยู่ในเหมืองหินนอกเมืองโพนี่วิล โดยเธอมีชื่อเดิมว่า พิงกามิน่าไดแอนพาย ซึ่งต่อมาเมื่อเธอค้นพบพรสวรของตนเอง จึงได้ย้ายมาที่เมืองโพนี่วิล กระนั้นแม้ว่าเธอจะมีนิสัยร่าเริงเพียงใด แต่ถ้าหากเธอเครียดมากๆ เธอก็จะมีนิสัยกลับตาลปัตรเป็นคนละคนได้ทันที อย่างไรก็ตามณขณะนี้จากเหตุการณ์ทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด ตอน เธอเปลี่ยนนิสัยแค่ครั้งเดียวเท่านั้น นั่นเพราะโดยปกติเธอจะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่นั่นเอง ครับก็จบกันไปแล้วสำหรับโปรเจกต์ Pinkie pie ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ถ้าชอบมากๆก็กดติดตามให้ด้วยจะเป็นการขอบพระคุณมากเลยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ